โอ้มีปลาคาร์ฟด้วยอ่ะ มีปลาคาร์ฟด้วย
เลี้ยงปลากันครับซื้อเพิ่มเลยไม่พอหรอก มาเลี้ยงปลาถึงแล้วบีมอย่าเพิ่งลงแม่จับ
วันนี้น้องบีมมาเลี้ยงปลาวัดปากแรด
หยิบไปสี่
นี่ซื้ออาหารปลาที่วัดได้ทำบุญด้วยนะครับ
ซื้อไป40 บาทไม่รู้พอบีมเปล่า
ไป
เดินเดินเร็วเลยนะ
ดูหมาทำอะไร หมาจะกินอาหารปลา มันจะขึ้นยังไงนะลงไปอ่ะ โอ้นั่น นี่โอ้โหปลาเต็มเลย
ไว้ให้นะ โอ้โห
บีมชอบเลี้ยงปลา นี่นะครับปลาเต็มเลย
ล้างไม่ได้ไม่มีน้ำล้าง
มีแต่ปลา ตะเพียนปลาตะเพียนแดง
คือมองเห็นปลาไหมครับ
เห็น10 กระสอบก็ไม่พอ
แม่แกะให้ไหม
ปลาตัวใหญ่มากเลยอะ เทิบออกมาหน่อยดีว่าปลามันโดนแท่งปูนเดี๋ยวเป็นแผล
ปลาเต็มหมดเลย ไปดูตรงนู้นน้องเมา
ไปป่ะล่ะ
ปลากินหมดแล้วถุงปลาเขาไม่กิน
ดูปลาไว้ทวนน้ำ โอ้มีปลาคาร์ฟด้วยอ่ะ มีปลาคาร์ฟด้วย คนหน้ามาปล่อยมันก็อยู่แถวนี้ไม่ไปไหน ไม่ก็หลุดมาเอง
ครับเมื่อกี้ที่ โดน
นี่ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ ซูม ปลาคาร์ฟอยู่ในแม่น้ำดูเลย อันนี้แม่น้ำแม่กลองนะครับ โอ้นี่ลมแรงปลาว่ายทวนน้ำ
โอ้ยชอบสีเหลืองอะสวย นี่มีหลายตัวน้ำอ่ะ
โอ้
สีเหลืองอะสวย
มีหลายตัวนะมีสีส้มด้วย
ดูสีแดงอยู่ตรงโน้น
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นั่นนั่นนั่น
มันสู้ปากลูกนี้ป่ะ
เปรียวสู้ไม่ได้
เปียกเปียก
อาหารปลาหมดแล้วบีมไม่ยอมกลับบอกเอาอีก นี่ให้น้องบีมมาหยิบอาหารปลาที่ได้ล่นลงพื้นโยนลงน้ำให้ปลากิน
โยนให้เขาดิ
หยิบให้หมดนะเต็มเลย ค่อยขึ้นไปล้างมือทีเดียว
ดูดิหมดแล้วทำไงหันมาดูกล้องดิบอกเพื่อนบอกเพื่อนดิ
อาหารปลาหมดแล้ว
หันไปดิทำนี้ไหนหมดแล้ว เลี้ยงปลาเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาน้องบีมไปเที่ยวต่อ
ไม่รู้เลยจะไปไหน ไปกลับ บีมบีมอย่าลืมอะไรบีม
อย่าลืมอะไร ลองทุก ลืมอะไรครับ
อย่าลืมกดติดตามน้องบีมด้วยนะครับ
ซับอะไรลูก ฮะ